ทุกคนต้องรู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตอนนี้ solfpower คำว่าหมอลำรู้จักมากเป็นที่เรียบร้อย แต่จะรู้จักไปกว่านั้น วันนี้เราอยากให้ทุกคนประจักษ์ว่าหมอลำของเราทรงคุณค่าขนาดไหน และงานนี้ค่ะเราจัดขึ้นณงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว และงานกาชาดประจำปี 2568 จังหวัดขอนแก่นเดินหน้ามาเป็นวันที่ 8 ของการจัดงานแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและเราจัดกันยาวๆจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมรวมทั้งสิ้น 12 วันเต็ม ซึ่งณบูธนี้บูธของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น มีดิฉันปอดิวัฒน์พัชรวดีอนันตวุฒิอยู่รอกันอยู่ที่นี่สวัสดีค่ะ วันนี้มาในแบบสาวอีสานค่ะ อีสานมากๆหยิบผ้าไหมสวยๆมาให้คุณนั้นได้เห็นความสวยงามของคำว่าผ้าไหม มาเที่ยวงานกาชาดอย่าลืมติดไม้ติดมือด้วยผ้าไหม ผ้าไหมแพรว่าผ้าไหม